ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Resident Evil ครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป concept art 120 รูป ผมแนะนำให้ดู 2 คลิปนี้คู่กันนะครับ พอจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากกว่า concept art อีก 120 รูปชุดนี้ใช้ชื่อว่า The Tragedy of Ethan Winters หรือโศกนาฏกรรมของ Ethan Winters ที่มากับ DLC ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน คือจุดเริ่มต้นของอีธานในภาคที่ 7 และตัวเกมปัจจุบันในภาคที่ 8 ครับ การออกแบบตัวละคร Resident Evil 7 ประกอบด้วยแบบจำลองตัวละครบางตัวที่แตกต่าง หรือไม่ได้ปรากฏในเวอร์ชันสุดท้ายของเกม เช่นหมา เดิมทีคริสจะเป็นชายวัยกลางคนตอนต้น ร่างแรกของอีธานและมีอา ตอนที่พวกเขายังไม่ได้แต่งงานกันและเป็นคนแปลกหน้า อีธานเป็นนักสืบ ส่วนมีอาเป็นคนหาย ภาพถ่ายครอบครัวเบเกอร์ ตอนที่วางแผนภาพนี้ หญิงชรากับเด็กสาวเป็นตัวละครคนละตัว ร่างแรกของครอบครัวเบเกอร์ประกอบด้วยตัวละครพิลึกพิลึกมากมาย มีทั้งพ่อที่ชอบใช้ความรุนแรง แม่ที่เกิดจากแมลง พี่ชายติดยา ส่วนมีอาเป็นน้องสาวที่ไม่มีใครสนใจ คู่แฝดชายและคุณยายเสียสติ อีกร่างแรกของครอบครัวเบเกอร์ที่แสดงภาพสมาชิกแต่ละคนเชื่อมโยงกับสีเฉพาะตัว สีของแจ็คคือสีเหลือง มาร์การิตสีม่วง ลูคัส สีฟ้า และโซอี สีแดง ร่างแรกของเอเวอรีน คริส และเดฟ เด็กหนุ่มตรงกลางภาพเดิมคือเลมี่ ลูกชายคนเล็กของครอบครัวเบเกอร์ แต่ถูกตัดออกไปแล้วให้เอเวอรีนมาแทนที่ แว่นตาของแจ็คคือจุดโฟกัสหลักของตัวละครของเขาในการพัฒนาตัวละครช่วงแรก ภาพทางขวาคือภาพการต่อสู้ด้วยเลื่อยไฟฟ้าของเขา ด้านซ้ายคือการออกแบบเบื้องต้นของแจ็คที่กลายพันธุ์และดูเหมือนตัวเองมากขึ้น แต่ก็ถูกเปลี่ยนในภายหลังเพื่อให้ผู้เล่นมองเห็นจุดอ่อนของเขาได้ง่ายขึ้น ด้านขวาคือการออกแบบของอลันเพื่อนร่วมงานของมีอา แนวคิดหนึ่งสำหรับร่างกายกลายพันธุ์ของมาร์การิต เดิมทีเรานึกถึงการออกแบบที่คล้ายกับ Resident Evil ภาคก่อนๆ โดยให้อวัยวะหลายชิ้นงอกออกมาจากร่างของเธอ แต่สุดท้ายเราก็เลือกใช้การออกแบบใหม่ที่แปลกตา งานออกแบบสำหรับร่างสุดท้ายของเอเวอรีนที่ตัวใหญ่ขึ้นเพราะเชื้อรา ตอนที่เราออกแบบเราต้องแสดงให้ทุกแผนกเห็นว่าทุกชิ้นส่วนจะประกอบเป็นอย่างไร โดยมีศีรษะอยู่ตรงกลาง ร่างแรกของร่างสุดท้ายของเอเวอรีน ร่างหญิงชราของเธอแปรสภาพเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ที่กลืนกินร่างของเธอไป ตัวร้ายหลักคือครอบครัวเบเกอร์ ดังนั้นการออกแบบสัตว์ประหลาดทั่วไปหรือพวกโมจึงเป็นส่วนที่ยากที่สุด เพราะเราต้องทำให้มันโดดเด่นโดยที่ไม่เด่นเกินหน้าครอบครัวเบเกอร์ เบเกอร์ดูเหมือนมนุษย์ที่สมจริงเพราะเทคนิคในการใช้ภาพถ่ายสแกน เราจึงไม่อยากให้โมดูเด่นกว่าพวกเขา การออกแบบสำหรับโมสี่ขา ชื่อโมมาจากคำว่าเชื้อราและแปรสภาพ เราอยากให้ชื่อศัตรูใน Resident Evil 7 เป็นชื่อที่ครอบครัวเบเกอร์ตั้งขึ้นมาด้วยตัวเอง การออกแบบสำหรับ Fat Mold ที่ด้านขวาล่างคุณจะเห็นวิธีการสร้างโม เหยื่อจะถูกขังไว้ในกรงที่เต็มไปด้วยเชื้อรา แล้วทิ้งไว้ 2-3 วันเพื่อให้แปรสภาพ ช่วงเวลาที่โมถือกำเนิด ร่างแรกสำหรับโมสีขาวที่ถูกหั่นออก เดิมทีจะเป็นโมเพศหญิงที่มีหนวดคล้ายผม และโจมตีด้วยปากที่ใต้ผม นั่นคืออวัยวะคล้ายปากที่มันใช้ยืดออกมาโจมตี นอกจากนี้ในแผนพัฒนาเบื้องต้นยังมีปืนแอนติบอดีที่จะมีประสิทธิภาพเมื่อใช้ต่อสู้กับโม การออกแบบสำหรับแมลงของมาร์การิตจากด้านบนมีแมลงกินคนโตเต็มวัย และแมลงกินคนตัวอ่อน รวมถึงแมงมุมกินคนที่อาศัยอยู่ที่ทางเข้าประตู พวกมันถูกออกแบบมาให้มีสีขาว เพื่อที่จะได้ไม่ดูน่ากลัวเกินไป และมีต้นแบบจากแมลงที่อาศัยอยู่ในอาคารร้างในรัฐลุยเซียนา ภาพจากพัฒนาการช่วงแรกของ Resident Evil 7 นี่คือตอนที่เราตัดสินใจเรื่องฉาก และตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวทั้งเกมก็เกิดขึ้นในทวีปอเมริกาใต้ ห้องอาหารหลักในตัวบ้าน ตอนนั้นยังไม่มีแผนการสำหรับบ้านหลักและเรือนรับรองแขก ภาพนี้วาดขึ้นตอนที่เราคิดหาแนวทางสำหรับเรือนรับรองแขก และพยายามปรับแต่งขนาดกับผังบ้าน พื้นที่ใต้ดินที่ครอบครัวใช้เก็บสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ที่จำเป็นต้องมีพื้นที่ให้อาหารขนาดใหญ่ concept art ของเรือนรับรองแขกที่ขนาดใกล้เคียงกับเวอร์ชั่นสุดท้าย แต่แสงที่ส่องเข้ามาข้างในทำให้ดูน่ากลัวน้อยกว่า เวอร์ชั่นสุดท้ายมืดกว่านี้มาก concept art สำหรับห้องนั่งเล่นเรือนรับรองแขกที่กลายเป็นห้องที่พบ VCR ในเกมเวอร์ชั่นวางจำหน่าย ผังนี้เข้าใจยากและหาตำแหน่งยากเกินไป ในเกมเลยต้องปรับใหม่ทั้งหมด concept art สำหรับชั้น 2 ของเรือนรับรองแขกต่อมาถูกเปลี่ยนเป็นชั้น 3 โดยเพิ่มบันไดลับเข้าไป concept art ศพขององเดรที่ชั้นใต้ดินของเรือนรับรองแขก เดิมทีเราคิดว่าจะให้ผู้เล่นเก็บไฟฉายไปจากศพขององเดร concept art สำหรับฉากในเรือนรับรองแขก ฉากที่มีอาไต่บันไดขึ้นมาหาอีธาน การออกแบบสุดท้ายของบ้านหลักมีที่มาจากการค้นคว้าในสถานที่จริงที่รัฐลุยเซียนา ภายนอกตัวบ้านของครอบครัวเบเกอร์อิงจากบ้านไร่ที่มีมาตั้งแต่สมัยยุคสงครามกลางเมืองของอเมริกา และยุคค้าทาสในสหรัฐ การออกแบบบ้านหลักเบื้องต้น แผนเดิมจะมีกังหันอยู่ที่สวนหน้าบ้าน แต่การค้นคว้าต่อมาทำให้เราพบว่าในลุยเซียนาไม่มีกังหันลม บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางพื้นที่เปิดและไม่ติดน้ำทำให้ดูไม่เหมือนเกมสยองขวัญเลยแม้แต่น้อย การออกแบบเครื่องรางสำหรับ Resident Evil 7 แจ็คทำเครื่องรางขึ้นจากหัวและขาของวัว เราใช้ภาพของเชื้อรา แบคทีเรีย และเซลล์เป็นต้นแบบ concept art ช่วงแรกสำหรับบ้านหลัก เวอร์ชันสุดท้ายไม่มีภาพของคุณเข้าบ้านทางประตูหน้า และผังของชั้น 2 ก็ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โต๊ะในห้องอาหารของบ้านหลักให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปจากเวอร์ชั่นสุดท้ายอย่างสิ้นเชิง ห้องและบรรยากาศของแสงไฟเปลี่ยนไปหลังการค้นคว้าในสถานที่จริง หนึ่งในส่วนที่ต่างที่สุดคือโต๊ะหลัก ซึ่งเดิมเป็นโต๊ะสี่เหลี่ยม แต่เราพบโต๊ะกลมในบ้านในลุยเซียนา ซึ่งดูเข้ากับการเป็นจุดรวมตัวของครอบครัวมากกว่า โรงรถในบ้านหลักอันเป็นสถานที่ที่คุณต้องสู้กับแจ็ค เดิมทีเรามีแผนใส่โรงรถกับหม้อน้ำไว้ด้วยกันในห้องเดียว โถงทางเข้าบ้านหลักที่มีแดดส่อง ภาพนี้ต่างจากเวอร์ชั่นสุดท้ายมาก โดยมีนาฬิกาคุณปู่อยู่ตรงกลาง และมีบันไดโค้ง ก่อนจะถึงเวอร์ชั่นสุดท้าย concept art ประกอบด้วยลานเปิดขนาดใหญ่ concept art สำหรับโถงทางเข้านี้ใกล้เคียงกับเวอร์ชั่นสุดท้ายมาก ภายในห้องเต็มไปด้วยเครื่องเรือนและสัตว์สตาฟปรากฏอยู่ทั่ว ให้ความรู้สึกของที่พักอาศัย concept art สำหรับปริศนาเงาในบ้านหลัก ห้องพวกนี้จำเป็นต้องใช้สำหรับการต่อสู้และปริศนาต่างๆ เราเลยพยายามทำให้ห้องเหล่านี้ดูยุ่งเหยิงให้มากที่สุด ปริศนาเงาในบ้านเก่า ปริศนาเงาในห้องของลูคัส กุญแจอีกา กุญแจแมงป่อง และกุญแจงู กับประตูแต่ละบาน ด้านขวาคือการออกแบบสำหรับรูปนูนสุนัขสามหัว concept art สำหรับสวนกลาง เดิมทีมีแผนให้รถบ้านอยู่ตรงกลางสวน ระหว่างบ้านที่อยู่รอบๆ ระหว่างการพัฒนาช่วงแรก ห้องของโซอี้จะไม่ใช่รถบ้าน แต่เป็นห้องในบ้านหลัก ซึ่งอีธานช่วยเธอเอาไว้ เราเคยตั้งใจให้ห้องนี้มีธีมแบบนิทานพื้นบ้านลุยเซียนา ในการออกแบบดั้งเดิมมีบ้านเก่าตั้งอยู่บนพื้น ซึ่งถูกเฮอริเคนพัดน้ำท่วมทำให้มันถูกแยกออกจากบ้านหลัก และถูกตีคอกกัน รัฐลุยเซียนาเป็นภูมิภาคที่ประสบภัยเฮอริเคนลูกใหญ่บ่อยครั้ง และเราอยากแสดงให้เห็นว่าครอบครัวเบเกอร์ก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน คุณจะเห็นตุ๊กตาใน concept art สำหรับบ้านเก่านี้ เราทิ้งวัตถุที่เชื่อมโยงกับเด็กๆไว้ทั่วบ้าน เพราะนั่นคือที่ที่มีห้องของเอเวอร์ลีน ใยแมงมุมที่ก่ออยู่ทั่วห้องในบ้านเก่า concept art ของบ้านเก่านี้แสดงให้เห็นภาพของห้องที่มีพื้นที่ได้รับความเสียหายรุนแรง ไกลออกไปคุณจะเห็นบันไดที่นำขึ้นไปยังห้องเด็ก มาร์การิตเดินไปตามทางเดินพร้อมเทียนไข เพื่อรับเชื้อราจากเอเวอร์ลีน ความเสียหายภายในห้องเกิดจากพายุเฮอริเคน ถ้าเทียบเรือหลังบ้านเก่าที่นำไปสู่ลำธาร กุญแจอีกาถูกเก็บในที่ห่างไกลให้พ้นตา เพื่อไม่ให้ใครมาเอาไปได้ แนวคิดสำหรับเรือนกระจกรกๆอันเป็นสถานที่ที่มาร์กาเร็ตใช้ปลูกพืช เดิมทีเป็นเรือนกระจกสวยๆที่กลายเป็นซากตอนที่เอเวอร์ลีนมาถึง นี่เป็นจุดต่อสู้บอสกับมาร์กาเร็ต concept art สำหรับมาร์กาเร็ตที่กลายพันธุ์ แขนและขาของเธอแปรสภาพอย่างน่าขนลุก ขณะที่เธอไล่ตามอีธานอย่างไม่ลดละ ห้องเด็กในบ้านเก่าที่เอเวอร์ลีนอาศัยอยู่ ภายในเต็มไปด้วยของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิง เช่น บ้านตุ๊กตาและตุ๊กตาต่างๆ ตุ๊กตาพวกนี้ต่างจากตัวอื่นๆที่ทางเข้าบ้านเก่าและเกิดขึ้นจากพวกที่ติดเชื้อ เอเวอร์ลีนสร้างสมาชิกในครอบครัวด้วยเชื้อรา การออกแบบชั่วคราวสำหรับห้องหลังห้องเด็กที่มีตุ๊กตาขนาดเท่าตัวจริงตั้งเด่นอยู่แทนที่จะเป็นเอเวอร์ลีน การออกแบบสุดท้ายสำหรับห้องที่อยู่หลังห้องเด็ก ที่ซึ่งคุณจะได้พบกับร่างของซีรีส์ดี โดยมีเพดานที่สร้างต่ำให้ความรู้สึกน่าอึดอัด concept art สำหรับส่วนของลูคัสในเกม เมื่อคุณเข้ามาในห้องจะพบแสง black light ที่ทำให้ห้องนี้มีบรรยากาศเหมือนไนท์คลับ นี่ก็เพื่อให้ผู้เล่นสัมผัสถึงความกลัวรูปแบบใหม่ที่แตกต่างจากคนอื่นๆในครอบครัว สีน้ำเงินและขาวคือสีหลักของลูคัส คำว่ามาเล่นกันปรากฏอยู่ที่ทางเข้าส่วนของลูคัสในเกม พื้นที่ของลูคัสขยายไปสู่ห้องสีขาวที่ปกคลุมด้วยแผ่นพลาสติก ระหว่างการพัฒนาไปได้ครึ่งทาง เราตัดสินใจที่จะทำให้ระเบิดทริปวายเป็นอาวุธหลักของลูคัส เราอยากให้การออกแบบพื้นที่ของลูคัสแตกต่างจากบ้านผีสิงแบบดั้งเดิม ความสนใจในเรื่องอาวองการ์ดของเขาจึงโดดเด่นออกมา การหาจุดสมดุลที่ลงตัวระหว่างความบ้ากับความชวนหัวเป็นส่วนที่ยากมาก concept art สำหรับตอนที่โมสีขาวปรากฏตัวเป็นครั้งแรกในส่วนของลูคัส concept art เพิ่มเติมสำหรับพื้นที่ของลูคัส ปริศนาประหลาดในส่วนของลูคัส เมื่อเข้าของต่างๆวางเรียงรายอยู่ แต่ห้องถูกทาสีขาวทำให้พื้นที่นี้มีความพิเศษไม่ซ้ำใครในเกม คุณจะเห็นปริศนาแปลกๆจำนวนหนึ่งที่กระจัดกระจายอยู่ในส่วนของลูคัสในภาพนี้ ปริศนาเหล่านี้ไม่ได้มาจากความสนใจที่บิดเบี้ยวของลูคัสเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีแนวคิดเรื่องครอบครัวกับชีวิตและความตายอยู่ด้วย เช่น เค้กวันเกิดที่เป็นสัญลักษณ์ของชีวิต และภาพศพที่ห้อยอยู่และสุสานก็เชื่อมโยงกับความตาย ท้องของเทพีเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต แต่ก็มาพร้อมกับความเจ็บปวดเช่นกัน การติดเชื้อราไม่มีผลต่อลูคัสมากนัก ส่งผลให้เขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ความสนุก และความปรารถนาที่จะทำลายล้าง concept art สำหรับฉากการต่อสู้บนเรือ เมื่อมีอาและอีธานหนีออกจากบ้าน เราตั้งใจให้การต่อสู้กับแจ็คเกิดขึ้นในน้ำที่ขุ่นโคลน concept art สำหรับซากเรือ ซึ่งเป็นเรือบรรทุกที่เอเวอร์ลีนทำให้แยกออกเป็นสองส่วนด้วยพลังของเธอ ลุยเซียนาเคยมีอุตสาหกรรมแก๊สที่คึกคัก และมีเรือบรรทุกน้ำมันจำนวนมาก มีอากับอลันเพื่อนร่วมงาน โดยสารเรือบรรทุกน้ำมันจากยุโรปไปยังอเมริกา โดยปลอมตัวเป็นพ่อแม่ของเอเวอร์ลีน เป้าหมายของซากเรือในด่านสุดท้าย คือการทำให้ผู้เล่นได้สัมผัสถึงความกลัว ถือเป็นการเปลี่ยนจังหวะจากความเร้าใจในการต่อสู้ และปริศนาในบ้านเบเกอร์ Concept art สำหรับอีธานที่ติดอยู่ในเชื้อราของเอเวอรีนบนซากเรือ concept art สำหรับเหมืองที่อยู่หน้าห้องแลบวิจัยของลูคัส นี่เป็นเหมืองเกลือซึ่งเป็นสาเหตุให้ผนังถ้ำเป็นสีขาว concept art ของเอเวอรีนที่กำลังสร้างเชื้อรามิวทาไมซิส เหตุการณ์เกี่ยวกับครอบครัวเบเกอร์ทั้งหมดเกิดขึ้นจากการที่เด็กสาวเพียงคนเดียวได้สร้างเครือข่ายเห็บราขึ้นทั่วโลกเพื่อจะได้มีครอบครัวเป็นของตัวเอง ตั้งแต่ภาพนี้ไปจะเป็น concept art ของภาค Village แล้วนะครับ การออกแบบแนวคิดสำหรับอีธานในช่วงแรกของการพัฒนา Village เดิมทีเขามีเป้สะพายหลังเพื่อใช้เป็นที่เก็บของแทนที่จะเป็นกระเป๋าเดินทาง concept art ของมีอาที่กำลังอ่านสมุดภาพในร่างแรกๆของเราเธอยังคงพักฟื้นจากเหตุการณ์ใน Resident Evil 7 และต้องนั่งรถเข็น เดิมทีเรามีแผนให้คนลึกลับที่สวมหน้ากากช่วยอีธานคนที่ว่านี้จะเป็นเอดาวองที่มาตรวจสอบหมู่บ้านแต่ฉากนี้ถูกตัดออกไปเนื่องจากมีเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกันอยู่หลายจุด ภาพร่างคร่าวๆของการออกแบบขั้นต้นสำหรับดิมิเทรส คอนเซปต์ของเธอคือแวมไพร์ที่ทรงเสน่ห์และมีกรรไกรตัดกิ่งขนาดยักษ์ concept art ช่วงแรกของครอบครัวเบเนเวนโตที่ได้เค้าโครงมาจากแนวคิดเรื่องครอบครัวผีบ้านของพวกเขาจะเป็นอาคารหลังเดียวที่ตั้งอยู่หน้าน้ำตกขนาดยักษ์ สมาชิกในครอบครัวมีพ่อแม่รูปร่างผอมแห้งกับลูกๆที่สวมหน้ากากพิลึกพิลึกนอกจากนี้ยังมีภาพของภรรยาที่โดดลงไปในน้ำตกเนื่องจากอดีตอันน่าเศร้า ภาพร่างคร่าวๆของสัตว์ประหลาดมอโร เราตั้งใจให้เขาเป็นเงือกที่ดูน่าขยะแขยงและแม้ว่าการออกแบบตัวละครนี้จะไม่เปลี่ยนไปมากนัก เดิมทีปรสิตบนหลังของเขาจะเป็นหญิงสาวที่ครั้งหนึ่งเขาเคยมีใจให้ และคุณยังจะเห็นหมู่บ้านที่น้ำท่วมอยู่ด้านหลัง ร่างแรกของมนุษย์หมาป่าเดิมทีจะมีฉากที่ชายหนุ่มในหมู่บ้านดื่มจากถ้วยแล้วกลายร่างแต่เราตัดฉากนี้ออกไปในที่สุด ร่างแรกของครอบครัวไฮเซนเบิร์กสิ่งที่ต่างที่สุดระหว่างภาพนี้กับเวอร์ชั่นสุดท้ายก็คือเดิมทีไฮเซนเบิร์กจะเป็นฝาแฝดและแม่ของเขาเป็นเหยื่อในการทดลองทางสมอง พ่อของไฮเซนเบิร์กจะเป็นหัวหน้าหมู่บ้านส่วนฉากต่อสู้กับบอสจากกลกลายพันธุ์เดิมทีจะต้องเป็นการต่อสู้กับเขา ภาพร่างคร่าวๆในการพัฒนาช่วงแรกของหัวหน้าลัทธิศาสนาประจำหมู่บ้าน ก่อนที่เราจะสร้างมิแรนดาเดิมทีเขาจะแปรสภาพเป็นสัตว์ประหลาดคล้ายมังกรแต่ต่อมาแนวคิดนี้ถูกย้ายไปใช้กับการต่อสู้กับบอสของดิมิเทรสแทน concept art ช่วงแรกของพ่อค้าดุกเราตั้งใจให้เขาเป็นตัวละครที่ตัวใหญ่อยู่แล้วสิ่งเดียวที่ต่างออกไปคือเดิมเขาเป็นชาวฟินแลนด์ ดุกคือพ่อค้าและพ่อครัวและเขาจะเป็นเจ้านายคนที่ 5 ในร่างแรกๆใน Resident Evil 7 เราใช้เทคนิคการสแกนภาพถ่ายสำหรับการออกแบบตัวละครแต่ใน Village เราตัดสินใจที่จะทำอะไรสร้างสรรค์มากขึ้นและลองใช้การออกแบบตัวละครที่ดูไม่เหมือนมนุษย์ทั่วไป เกวียนของพ่อค้าดุกเดินทางด้วยม้าและรถม้าของเขาไปทั่วทั้งหมู่บ้าน นี่เป็นทั้งบ้าน กิจการ และพาหนะของเขา สัญลักษณ์ของพ่อค้าคือคบเพลิงที่ตกแต่งด้วยกระดูกแพะ โดยมีแนวคิดก็คือ คุณจะรู้ว่านั่นเป็นตำแหน่งที่ปลอดภัยแม้แต่จากระยะไกล เราออกแบบไว้เป็นจำนวนหนึ่ง แต่ได้ข้อสรุปว่าเงาทรงกลมจะดูมีพลังมากกว่า การออกแบบคร่าวๆของซากที่ศัตรูที่คุณปราบได้ทิ้งเอาไว้ โดยต้องแสดงให้เห็นความสมดุลโดยรวมได้ในภาพขนาดย่อ ซากของดิมิเทรสและวาโกลักซ์แตกต่างจากในเวอร์ชั่นสุดท้าย ซึ่งมีความเป็นลายประดับมากกว่า พิมพ์ดีดของวิลเลจถูกออกแบบมาให้แตกต่างจากเกมก่อนหน้า อย่าง RE2 และ RE3 เครื่องแต่งกายและข้าวของต่างๆ ได้เค้าโครงจากการออกแบบในยุค 1960 รวมถึงพิมพ์ดีดด้วย แม้แต่ในการพัฒนาช่วงแรกๆ เรายังมีการใช้การเล่นเกมแบบเดียวกับใน Resident Evil 7 จึงหมายความว่ามีกล่องไอเทมเหมือนกัน แต่เมื่อพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เราจึงตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเกมให้มีความคล้ายคลึงกับ Resident Evil มากขึ้น และลบกล่องไอเทมออกไป การออกแบบสำหรับปริศนาเขาวงกตนั้นอ้างอิงตามปราสาทดิมิเทรส เขาวงกตนี้มีเค้าโครงจากสิ่งที่เราได้พบเห็นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และเดิมจะเป็นการสักการะเจ้านายทั้ง 4 เขาวงกตทางซ้ายเป็นของเบเนเวนโต และอ้างอิงจากบ้านของดอนนา ปิดท้ายด้วยการวางสะพานไว้เหนือน้ำตก เขาวงกตทางด้านขวามาจากอ่างเก็บน้ำของมอโร และมีกังหันลมอยู่ตรงกลาง นอกจากนี้ยังมีการออกแบบหมู่บ้านประมงที่มีเรือในเวลาที่น้ำไม่ได้ท่วม เขาวงกตของไฮเซนเบิร์กนั้นได้เค้าโครงจากโรงงานของเขา มีการใช้รางรถไฟระหว่างบ้านและโรงงาน เพื่อที่จะเคลื่อนเข้าไปในเหมืองถ่านหิน concept art ช่วงแรก แนวคิดเบื้องต้นคือการสร้างเนื้อเรื่องที่มีการสลับระหว่างหมู่บ้านในปัจจุบันและในอดีต ฉากเกิดขึ้นในยุคกลาง การออกแบบช่วงแรกของรูปนูนต่ำที่ประตูปราสาท ซึ่งมีไว้ตกแต่งแท่นบูชาในโบสถ์2ภาพ การออกแบบช่วงแรกของรูปนูนต่ำที่ประตูปราสาท ซึ่งมีไว้ตกแต่งแท่นบูชาในหมู่บ้าน การออกแบบช่วงแรกของห้องนิรภัย มีกล้องเป็นจุดบันทึกแทนที่จะเป็นเครื่องพิมพ์ดีด บทภาพสำหรับการเปิดตัวครั้งแรกของไลแคน เราอยากให้พวกมันมีภาพลักษณ์แบบสัตว์ป่า แทนที่จะเหมือนซอมบี้และกานาโดจากเกมภาคก่อนๆ บทภาพสำหรับการพิพากษาของอีธานกับเจ้านายทั้งหมด ณ จุดนี้ยังเป็นยายแก่ตามด้วยเจ้านายทั้ง 4 เค้าโครงเรื่องช่วงแรกมีเอดาที่ปลอมตัวด้วยหน้ากากและโผล่มาช่วยอีธานจากการพิพากษา บทภาพนี้แสดงให้เห็นฉากจบของฉากพิพากษา ตลอดจนการทดลองของมิแรนดา เดิมทีมิแรนดาจะเป็นนักวิจัยที่มาตรวจสอบสิ่งมีชีวิตประหลาดในหมู่บ้าน Concept art สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านก่อนที่อีธานจะมาถึง ชาวบ้านที่รอดชีวิตล็อกประตูไว้ เพราะมีคนจำนวนมากถูกไลแคนฆ่าตาย โดยผนึกประตูด้วยกุญแจมีปีก Concept art ของปราสาทดิมิเทรส คุณจะเห็นว่าดิมิเทรสกำลังดื่มเลือดจริงๆ ราวกับเป็นเหล้าองุ่น Concept art ของศัตรูบินได้ในลานของปราสาทดิมิเทรส Concept art ช่วงแรกของปราสาทดิมิเทรสซึ่งถูกตัดออกจากเวอร์ชั่นสุดท้าย แต่นี่คือตอนที่อีธานกำลังจะต่อสู้กับดิมิเทรส Concept art สำหรับประตูที่นำไปสู่ร่างของไลแคน เราออกแบบประตูที่นำไปสู่ป้อมปราการเอาไว้ 2-3 แบบ Concept art ช่วงแรกสำหรับการกำเนิดไลแคนเหยื่อค่อยๆถูกราเกาะกลุ่มและออกมาใหม่หลังแปรสภาพแล้ว Concept art ของมอโรตอนที่เขาดูภาพยนตร์โรแมนติกเก่าๆและตกอยู่ในความเศร้าสลดและเขายังชอบกินชีสอีกด้วย Concept art สำหรับตุ๊กตาตัวหนึ่งของดอนน่าข้างในมีกรรไกรคู่หนึ่งซ่อนอยู่ซึ่งมันใช้โจมตีอีธาน Concept art สำหรับตุ๊กตาตัวหนึ่งของดอนน่าที่กลายเป็นสัตว์ประหลาดคล้ายแมงมุม เราคิดเรื่องตุ๊กตาของดอนน่าเอาไว้หลายๆแบบรวมถึงตุ๊กตาที่มีมีดออกมาจากหลังและในมือถืออาวุธจำนวนหนึ่ง การออกแบบสำหรับไลแคนขนาดใหญ่ที่ควบคุมวาโคลักล่ามโซ่2ตัว อาวุธไลแคนหลายชนิดรวมถึงค้อนหนามคบเพลิงและสลิง อาวุธไลแคนหลากชนิดรวมถึงมีดล่าสัตว์และปลอกมีดค้อนใหญ่และคบเพลิง ไลแคนที่มาพร้อมกับอาวุธคล้ายกรงเล็บที่ทำจากใบมีดหลายชนิดที่พบได้ทั่วไปในหมู่บ้าน การออกแบบสำหรับเกราะที่ใช้ปกป้องร่างกายครึ่งล่าง Concept art สำหรับวิหารที่อยู่ใกล้โรงงานของไฮเซนเบิร์กเดิมจะเป็นจุดที่มิแรนดานั่งบนบัลลังก์และประกอบพิธีกรรม บัลลังก์ของมิแรนดาเดิมทีจะเป็นฉากที่มิแรนดานั่งอยู่ที่นั่นและถือโลสในระหว่างพิธีกรรม Concept art สำหรับโรงงานของไฮเซนเบิร์กที่อีธานถูกกลุ่มโซแดดไล่ล่าหากปฏิกรณ์ในอกของพวกมันถูกทำลายปรสิตที่อยู่ข้างในจะพยายามหนีออกมา การออกแบบสำหรับปฏิกรณ์โซแดดหลายรูปแบบแต่การออกแบบสุดท้ายเป็นรูปหัวใจกลที่น่าสยองขวัญ Concept art ของ1วันในชีวิตของไฮเซนเบิร์กคืนแล้วคืนเล่าที่บริวารดัดแปลงของเขาขุดศพในสุสานเพื่อนำมาใช้ในกองทัพโลหะของเขา ฉากต่อสู้บอสกับไฮเซนเบิร์กกลายพันธุ์ตอนที่เขาแปรสภาพเป็นร่างสุดท้าย Concept art สำหรับส่วนของคริสในเกมแม้เราจะไม่สามารถสำรวจตัวละครเหล่านี้อย่างลึกซึ้งรายละเอียดเบื้องหลังทีมของคริสหน่วยฮาววูฟก็ถูกกำหนดไว้แล้ว บทภาพตอนที่ผู้เล่นได้ควบคุมคริสไปจนถึงจุดที่เขาแทรกซึมเข้าไปในหมู่บ้าน แผนการหนึ่งของเราคือการเน้นที่สมาชิกแต่ละคนในหน่วยฮาววูฟ บทภาพของคริสต่อสู้เคียงข้างหน่วยฮาววูฟในหมู่บ้าน บทภาพของ BSAA ที่มาถึงหมู่บ้านตลอดจนการช่วยมีอา การออกแบบคร่าวๆของมิแรนดาที่กลายพันธุ์โดยแปรสภาพเป็นสิ่งมีชีวิตเชื้อรา การออกแบบสุดท้ายดูเหมือนมิแรนดามากกว่า ซึ่งเข้ากับโครงเรื่องมากกว่านี้ บทภาพสำหรับฉากจบเมื่ออีธานตาย และคริสต้องตัดสินใจ ก่อให้เกิดบรรยากาศของความไม่แน่นอน พร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ที่บินอยู่เหนือหมู่บ้าน บทภาพสำหรับฉากเครดิตท้ายเกม นานมาแล้วเด็กคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นในครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวนั้นอยู่อย่างสงบสุข แต่ก็ไม่นานนัก วันหนึ่งคนในหมู่บ้านเกิดล้มป่วยและเสียชีวิตไปทีละคน คนเป็นภรรยาล้มป่วยหนักจำนวนสุสานมากกว่าจำนวนผู้รอดชีวิต ไม่นานนักลูกสาวก็ล้มป่วยเช่นกัน แต่มิแรนดาใช้คาดูเพื่อสร้างปาฏิหาริย์และกลายเป็นนักบุญ จากนั้นชาวบ้านที่ติดเชื้อปรสิตคาดูก็กลายเป็นไลแคน จบไปอีก 120 รูปของ The Tragedy of Ethan Winters ถึงแม้จะมีคนบอกว่าในตอนจบของเกม คนที่เดินมาที่รถคืออีธาน แต่เมื่อเอาชื่อชุด concept art มารวมกับประโยคปิดที่ว่าเรื่องราวของพ่อจบลงแล้วทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า ผู้พัฒนาตั้งใจให้อีธานไม่มีบทแล้วหลังจากไทม์ไลน์เนื้อเรื่องหลักของภาคที่ 8 เผลอๆถ้าออก DLC อาจจะเป็นเนื้อเรื่องของโรสเลยด้วยซ้ำพอปั้นโมเดลเสร็จแล้วนักพากย์ก็เลือกได้แล้ว เหมือนตอนภาค 7 ที่ไหนๆก็ปั้นคริสเสร็จแล้วเลยออก DLC มาต่อกับฉากสุดท้ายของเกมไปเลยนั่นแหละครับ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไป และข้อมูลของภาค 8 ก็ยังไม่หมดแค่นี้ ไว้มาต่อกันคลิปหน้าครับ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์ใน description ใต้คลิป โดยเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ